ไป ไป ไปเกี่ยวหญ้าก่อนมัน
เกี่ยวก่อนลิง
ไป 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 เออ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ <laughs> ไป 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 ไปเกี่ยวหญ้า
เมื่อกี้ได้เข้าตุ้งเหล็กนะคุณมัน โอ้ย ได้โย่เอา เอาเปไว้ผู้ใดขึ้นรถนะ ย่างหัวเลย เจ๊ก็ได้ โอ้ ส่วนอะไรยังหลัง
โอ้ย รถมา <laughs> ตาม แอบฟังไปนะ แอบฟังเจ้าของไปเถอะ แต่ลูกน้องมากินกับเบิดเลย เลี้ยวข้างหน้าเด้อ เลี้ยวข้างหน้าเนี่ย เลี้ยวนี่ เลี้ยวนี่ เบิ่งรถ จอดข้างหน้า ข้างหน้า ฮอดแล้ว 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 ไปละ
สิบอกให้เด้อ นี่เข้า
เดี๋ยวข้าอยู่เนี่ย
ข้าอยู่มันบ่เข้า มันคม
บ่ได้เกี่ยวโดนเลยนี่
เกี่ยวหญ้านะ ทับลงเกี่ยวนะครับ เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวมันก็สิต้องยัดใส่
<laughs> โอ้ย บ่ได้เนาะ ข้าวนาปังปีนี้เนาะ
ตักน้ำมาบ่เนี่ย
เอามาโลด เอามาโลด
บักเสี้ยนมันก็กินว่ะ
ฮะ
เห็นเขาเจ้าเลี้ยงงัว มันกินหมดเสี้ยใหม่
ข้าวนาปังเขาเจ้าบ่ได้ซ้ำปีนี้ เห็นบ่นี่ อย่าเกี่ยวของเขา มันบ่ได้ก็อย่าเกี่ยวเด้อ
เกี่ยว
มาเกี่ยวซะเขาเจ้า <laughs> เอาแต่ข้าวอัน เอาแต่หญ้าเฮา
ได้เป็นเขาเจ้าบ่มาเบิ่ง
ฮะ
เป็นเขาเจ้าบ่มาเบิ่ง
เออ
ของบ่ทัน โอ้
เกี่ยวดีๆ ที่บาดมือเจ้าของ
โอ้ เกิดมาแม่ใส่เกี่ยวเขาบ่เกี่ยวเถอะ กลับมา ปากกาเคียกับกะหล่ำ จำได้บ่ บัดนี้เลี้ยงลูกเข้าไป เอาลูกไปให้เป็นเด็กเสิร์ฟบ้านก๋วยเตี๋ยวนะ ให้มาแล้วเนาะ
<laughs>
เขาก็บ่ได้กิน กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
เอ้า ก็ดีแล้วนั่นตัว
โอ้ กินแต่เส้น
ได้กินได้หากินก๋วยเตี๋ยวมันได้กินดี มันดีแล้วเด้อก๋วยเตี๋ยวได้กิน
มันบ่ได้กินข้าวนี่แหล้ว
<laughs>
แม่ป้อนข้าวนะ บ่ได้ป้อนก๋วยเตี๋ยว
มากินเล็กงามเลย ลืมเห็นมันน่ะ เนาะ
เอาบ่ท่าน เก็บมาให้
โอ้ งามแท้
เอาบ่ บ่ สิเก็บมาให้แต่ห้วยหลวง หลายหลาย บ่ หลายกว่านี้ งามกว่านี้
สีขาวสิบ่
แม่น เอาบ่
เอา เอา
ผักกะแยงก็มีนะปลูก ผักกะแยงของแท้
งามเลย เอา เอา พ่อทำกัน พ่อจะไปเกี่ยวเพิ่น บอกพี่น้องไหม เกี่ยวหญ้ากันเด้อมา
โอ้ พี่น้อง เกี่ยวหญ้ากันเด้อมื้อนี้ มื้อนี้มื้อเกี่ยวเด้อค่ะ งานเลี้ยงปล่อยไป <laughs> เขาบ่เกี่ยวเด้อค่ะ ยึดไปต้นหนึงกับบ่รับประกันเด้อ บ่เกี่ยวอยู่แล้ว
เออ เอา เอา
สั่ง มันบ่ดี มันเป็นเรื่องบ่ดี
ไปเกี่ยวมัน
เกี่ยวแข่งกันเด้อ บ่ได้ละลาย
เอา แค่นี้ก่อนพี่น้อง